มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ระทึกเจอไม้ตะเคียนจมคลอง พาเข้าวัดทำคนเจ็บสี่ เชื่ออาถรรพ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หน้าวัดควนซ่าน หมู่ที่ หก ตำบลช้างกลาง อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช เกิดเหตุท่อนซุงไม้ตะเคียนทองขนาดใหญ่เกี่ยวนั่งร้านและสายไฟหน้าซุ้มประตูวัด ทำให้คนงานได้รับบาดเจ็บสี่รายนะคะ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่รีบเข้าช่วยเหลือคนเจ็บทั้งสี่คน พบว่าบาดเจ็บถูกไฟช็อต แต่ยังรู้สึกตัวและมีแผลถลอกตามร่างกาย ล่าสุดนะคะ แพทย์กำลังให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ นายสาธิตชัยเลิกอายุ สี่สิบห้า ปีชาวบ้าน ที่อยู่ในที่เกิดเหตุเล่านะคะว่าก่อนหน้านี้ตลิ่งคลองห่างวัดประมาณ สองร้อย เมตรเกิดพังถล่มเนื่องจากน้ำท่วม จึงมีโครงการปรับปรุงก่อสร้างพร้อมกับขุดลอกคลอง ระหว่างนั้นคนขับรถแบ็คโฮขุดพบไม้ตะเคียนทองขนาดใหญ่ ยาวประมาณ สามสิบ เมตร จึงได้นิมนต์พระสงฆ์ที่วัดควนซ่าน ประกอบพิธีอัญเชิญเข้าวัดในช่วงเช้า ก่อนจะให้รถขนาดใหญ่พร้อมด้วยคนงานช่วยกันเคลื่อนย้ายไม้ตะเคียนทอง เข้าไปเก็บไว้ในวัดค่ะ ปรากฏว่าไม้ตะเคียนไปเกี่ยวกับนั่งร้านที่ได้ติดตั้งหน้าซุ้มประตูทางเข้าวัด คนงานสี่คนจึงช่วยกันขยับนั่งร้าน เพื่อที่จะเคลื่อนย้ายไม้ตะเคียนเข้าซุ้มประตูวัดได้ ระหว่างนั้นเกิดเหตุไม่คาดฝัน นั่งร้านไปเกี่ยวสายไฟแรงสูง คนงานทั้งสี่คนจึงถูกไฟฟ้าช็อตได้รับบาดเจ็บดังกล่าว สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ของไม้ตะเคียนทองอย่างไรก็ตามหลังเกิดเหตุมีคนงานบาดเจ็บสี่ราย ทางพระสงฆ์จึงประกอบพิธีอัญเชิญไม้ตะเคียนอีกครั้ง สุดท้ายสามารถนำไม้ตะเคียนเข้าวัดเพื่อเก็บรักษาต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ